ในกรณีที่เจ้าพนักงานบังคับคดีทำการส่งหนังสือแจ้งไปยังนิติบุคคลอาคารชุดให้ทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระภายในกำหนดระยะเวลา สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกฎหมายรอบตัวกับทนายวสวัตติ์จากประเด็นหัวข้อกฎหมายในวันนี้นะครับที่ผมเองเนี่ยได้นำมาทำเป็นคลิปเพื่อให้ความรู้กับทางท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube ของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของในกรณีที่เจ้าหนี้ทำการยึดทรัพย์ของลูกหนี้ที่เป็นห้องชุดออกขายทอดตลาด แล้วก็สำนักงานบังคับคดีมีการส่งหนังสือมายังนิติบุคคลอาคารชุดให้ทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระ ในกรณีที่นิติบุคคลอาคารชุดทำการแจ้งหนี้ภายในกำหนดผลจะเป็นอย่างไร และถ้าไม่ได้แจ้งภายในกำหนดผลจะเป็นอย่างไรซึ่งในวันนี้ผมเองก็จะมาสรุปให้ฟังดังนี้ครับ ในกรณีที่เจ้าหนี้ทำการยึดทรัพย์ของลูกหนี้ที่เป็นห้องชุดออกขายทอดตลาดนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสามห้าเนี่ยมีการกำหนดว่าก่อนการขายทอดตลาดสำนักงานบังคับคดีจะต้องทำการส่งหนังสือมายังนิติบุคคลอาคารชุดเพื่อให้นิติบุคคลอาคารชุดทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระกับสำนักงานบังคับคดี ซึ่งตามกฎหมายนะครับมีการกำหนดให้นิติบุคคลอาคารชุดทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ ซึ่งถ้าผลของการที่นิติบุคคลอาคารชุดทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระ ผลทางกฎหมาย สำนักงานบังคับคดีจะทำการกันเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดให้กับนิติบุคคลอาคารชุดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้านิติบุคคลอาคารชุด เอ ทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระกับสำนักงานบังคับคดีภายในกำหนดระยะเวลานะครับเมื่อมีการขายทอดตลาดห้องชุดนะครับขายได้แล้วนะครับ สำนักงานบังคับคดีจะทำการกันเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ยที่เป็นพวกค่าใช้จ่ายส่วนกลางต่างๆเนี่ยให้กับนิติบุคคลอาคารชุดเลยซึ่งในการกันเงินค่าใช้จ่ายส่วนกลางนี้นะครับ ตัวสำนักงานบังคับคดีจะกันเงินให้นะครับพร้อมกับเงินเพิ่มในอัตราร้อยละสิบสองต่อปีตามระเบียบของสำนักงานบังคับคดี ซึ่งเมื่อมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วนะครับสำนักงานบังคับคดีจะมีการส่งหนังสือมายังนิติบุคคลอาคารชุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ตรวจสอบรายรับรายจ่ายว่าถูกต้องหรือเปล่านิติบุคคลอาคารชุดได้รับเงินในส่วนนี้ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องนะครับก็สามารถที่จะไปทำการ รับเงินในส่วนนี้ได้แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะครับก็จะต้องมีการไปโต้แย้งต่อศาล ในกรณีที่สอง ถ้านิติบุคคลอาคารชุดไม่ได้ทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระภายในกำหนดระยะเวลา สามสิบ วัน ผลในทางกฎหมายข้อที่หนึ่งก็คือสำนักงานบังคับคดีจะไม่กันเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดให้กับนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ แล้วก็อย่างที่สอง ในการขายทอดตลาด สำนักงานบังคับคดีรวมถึงผู้ซื้อไม่ต้องมาขอออกใบปลอดหนี้กับนิติบุคคลอาคารชุดอีกนะครับ ซึ่งตามพรบอาคารชุดมาตรา ยี่สิบเก้า เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ เจ้าของร่วมต้องการที่จะขอใบปลอดหนี้นะครับ จะต้องมาติดต่อกับนิติบุคคลอาคารชุด มีการชำระเงินค่าใช้จ่ายส่วนกลางให้ครบถ้วนก่อน ถึงจะมีการออกใบปลอดหนี้ได้ แต่ถ้ากรณีนี้นะครับ เจ้าพนักงานเขาแจ้งแล้วให้แจ้งภายในกำหนด แต่นิติบุคคลไม่ได้แจ้งภายในกำหนด นะครับ ผลก็คือจะไม่กันเงินให้นะครับ แล้วก็สามารถทำการโอนกรรมสิทธิ์ได้โดยไม่ต้องมาขอใบปลอดหนี้อีกนะครับ สาม นะครับ ผลเสียต่อมาก็คือว่าในกรณีที่นิติบุคคลไม่ได้แจ้งหนี้ภายในกำหนดระยะเวลา นิติบุคคลอาคารชุดจะต้องทำการ ฟ้องตัวลูกหนี้หรือตัวเจ้าของร่วมเนี่ยเพื่อเรียกเงินค่าใช้จ่ายส่วนกลางเงินเพิ่มต่างๆเนี่ยตามกฎหมาย ซึ่งผลของมันก็คือว่าลูกหนี้อาจจะไม่มีทรัพย์สิน ให้ตัวเจ้าหนี้เนี่ยทำการยึดทรัพย์ก็ได้ โดยสรุปแล้วนะครับ ถ้านิติบุคคลอาคารชุดทำการแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางค้างชำระภายในกำหนดระยะเวลา สามสิบ วัน สำนักงานบังคับคดีจะทำการกันเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดให้ แต่ถ้าไม่ได้แจ้งหนี้ภายในกำหนดระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ หรือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สำนักงานบังคับคดีก็จะไม่กันเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดให้ ก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube ของผม หากทางท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ